Mitsubishi Triton 4 ประตูออโต้ไมล์น้อยๆเลขไมล์เพียง 36,000 กิโลเมตรเท่านั้น Book Service ครบๆเช็คศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะมาชมคันนี้เลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้ตี๋บิ๊กรถสวยนะครับวันนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับมารีวิวรถเจ้าตัว Mitsubishi Triton 2.4 GLS Plus Limited เกียร์ Auto คันนี้เลขไมล์เพียง 36,000 กิโลเมตรเท่านั้น สีเดิมทั้งคันเลขไมล์แท้เช็คศูนย์ทุกๆ 6 เดือน Book Service คู่มือครบๆนะครับผมคันนี้เป็นยังไงเรามาชมกันเลยนะครับ step เดิมชมตัวถังแล้วก็เอกสารแล้วก็ภายในกันนะครับคันนี้มาพร้อมกับสีเทาดำนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็สภาพสวยเลยคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับแล้วก็คันนี้ไมล์น้อยมากกลิ่นหอมป้ายแดงยังอยู่นะครับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผมมาชมกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับก็ชมรถเราก็ไล่เรียงกันไปที่ห้องเครื่องเหมือนเดิมนะครับทำให้เหมือนว่าลูกค้ามาดูด้วยตัวเองนะครับผมคลิปวิดีโอผมจะง่ายๆประมาณนี้ ทำให้เหมือนว่าลูกค้าเนี่ยมาดูรถคันนี้ด้วยตัวเองเรามาเริ่มกันที่ body เหมือนเดิมนะครับคันนี้ต้องแจ้งว่า น็อต body เนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันแล้วเพราะว่าคันนี้สีเดิมทั้งคันไม่เคยผ่านการทำสีนะครับเป็นสีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับไม่เคยผ่านการทำสีเพราะว่าคันนี้วิ่งน้อยมากวิ่งเพียง 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นเดี๋ยวช่วงกลางๆคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูข้อมูล Book Service นะครับที่เขาเข้าทุกๆ 6 เดือนเลยนะคันนี้ไม่เคยขาดระยะเลยเจ้าของดูแลดีมากนะครับมาเราดูตรงนี้ก่อนไล่เรียงกันตรงนี้ก่อนนะฮะ คันหน้าเนี่ยบอกเลยว่ารถเดิมรถใหม่รถวิ่งน้อยเนี่ยมันจะใสสังเกตไหมครับว่าถ้ารถเนี่ยเลขไมล์คันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์ต่ำกว่าเกณฑ์มากเลยนะครับต่ำกว่าปกติเป็นเลขไมล์ที่น้อยน้อยพิเศษเลยซื้อมาไม่ได้ใช้เลยนะครับผมก็มีเหตุผลนะที่เจ้าของไม่ได้ใช้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะครับพอคราวนี้ดันมีเจ้าตัวเล็กก็เปลี่ยนเป็นอีกรุ่นหนึ่งขยับขึ้นมาก็เลยเจ้าต้องปล่อยเจ้าตัวนี้ออกมานะครับเดี๋ยวมีรูปนิ่งให้ดูนะครับที่เราไปรับกันที่โชว์รูมนะครับลูกค้าไปออกรถใหม่ก็ปล่อยตัวนี้ให้เรานะครับเราก็รับมาขายให้กับลูกค้าที่ต้องการรุ่นนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอ้าวมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับเหมือนเดิมน็อต body ไม่ขยับ สีคันหน้าอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับชุดสายไฟต่างๆปลั๊กต่างๆเนี่ยมัน make sense ไหมฮะว่าคันนี้เลขไมล์เพียง 36,000 กิโลเมตรแท้ๆร่องรอยการ QC หัวน็อตชิ้นส่วนซิงค์พลาสติกมิเนียมอะไรต่างๆปลั๊กห่อสายไฟอะไรตรงเนี้ยมัน make sense กันเลยนะครับเรามาดูตรงนี้ เนี่ยนะฮะ แผ่นซับใน ท่อปลั๊กแผ่นกันความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ทุกจุดทุกจุด make sense กันหมดเลยนะครับแล้วก็เราก็การันตีลูกค้าอีกหนึ่งทางว่าการันตีเลขไมล์การันตีตัวถังรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับดูตรงนี้ต้องดูตรงนี้เลย ยางครับยางเนี่ยเป็นยางเดิมปี 2017 นะยังใช้ได้นะผมว่าใช้ได้ประมาณ 1-2 ปีเพราะว่าคันนี้วิ่งแค่ 30,000 เนี่ยดูดอกยาง ดูดอกยางครับเนี่ย มัน make sense กันเลยมัน make sense กันเลยนะครับแต่ยางใช้ได้นะไม่แตกลายงานไม่อะไรเพราะว่ายางเนี่ยเป็นของ Bridgestone นะครับยางยี่ห้อ Bridgestone นี่ก็อายุการใช้งานเขาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราตรวจสอบสภาพยางแล้วยังใช้ได้แต่เอาเหอะครับแลกกับตัวถังสวยๆแลกกับเลขไมล์น้อยๆยางถึงจะต้องเปลี่ยนใหม่ก็ช่างมันนะครับเราเอาตัวรถก่อนนะครับเพราะตัวรถเนี่ยมันปรับเปลี่ยนกันไม่ได้มาต่อกันที่ตรงไหนดีก็ตัวนี้จะมี daylight ข้างหน้าถ้าติดเครื่องขึ้นมาเดี๋ยวเราติดเครื่องให้ดูตอนหลังนะเรามาดูภายในกันต่อ ตัวนี้เป็น GLS Limited Plus นะครับก็จะมี Smart Keyless เหมือนเดิม ออปชั่น Pajero ที่ผมเคยรีวิวให้ฟังนะครับก็มี Smart Keyless ให้ดูกันเลยว่า ออปชั่นเนี่ยมันจะพับตรงนี้ได้ด้วย นะครับมิซูให้เยอะมากนะครับมิซูให้เยอะมาก โอเคเรามาดูภายในต่อเลยเดี๋ยวให้พี่อุ้ยถ่ายนะ โอเค เข้ามาถึงภายในแล้วต้องบอกว่าถ้าลูกค้าเนี่ยมาดูตัวรถจริงเนี่ยจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นรถใหม่เหมือนมีกลิ่นรถใหม่อยู่นิดนึงนะผมอยากให้ลูกค้าเสพกลิ่นนี้มากเลยเพราะว่ามัน make เลย make sense กันเลยว่าเฮ้ยแน่นอนเลยคันนี้วิ่ง 30,000 โลแท้ๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่อุ้ย ติดเครื่องได้ไหมฮะโอเคเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยติดเครื่องหน่อย เดี๋ยวพาไปลองขับกันว่าช่วงล่างคันนี้ แบบเหมือนขับรถป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยฮะพวงมาลัยก็สวยนะเป็นหนังเย็บเหมือนเดิมเป็นพวงมาลัยทรงปาเจโร่ multifunction พร้อมระบบ cruise control เดี๋ยวมีรูปนิ่งขึ้นให้นะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานสภาพสวยมากสภาพสวยมากเลยนะครับผ้าหลังคาสะอาดนะครับถุงอะไรพลาสติกต่างๆอะไรก็ยังอยู่นะครับมีวิทยุของ Mitsubishi Motor มาให้มีบลูทูธ DVD วิทยุแล้วก็กล้องมองหลังนะครับมาพร้อมกับระบบแอร์ดิจิตอลนะครับผมก็ออปชั่นค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะฮะมาต่อกันตรงนี้เลยไหนๆก็เข้ามาในรถแล้วเรามาตรงนี้ก่อน คู่มือและ Book Service อยู่ตรงนี้ครับ เบื้องต้น Smart Keyless มี2ลูกนะ ผมจะขึ้นรูปนิ่งไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขึ้นรูปนิ่งไว้ให้เหมือนเดิมผมเป็นการรีวิวรถที่เปรียบเสมือนว่าลูกค้ามาดูได้ตัวเองจริงๆนะครับจะไม่อยากจะตัดต่ออะไรเยอะนะเราไปกันแบบ real ๆนะครับตรงนี้มาดูที่ใบเช็คระยะเข้าศูนย์นะครับก็เนี่ยนะครับ วันที่ 20 เดือน 265 ตอน 34,000 นะครับผม เนี่ยฮะ ตรงเป๊ะเลยนะครับเข้าทุกๆ 6 เดือนนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ มาดูตรงนี้ครับ คู่มือ Book Service ตรงนี้นะครับเราเปิดกันไป ทุก 6 เดือนครับ ทุก 6 เดือนคันนี้เข้ามาเช็คระยะตลอด 7,000 10,000 โล 14,000 16,000 18,000 22,000 26,000 28,000นะครับแล้วก็มีประทับตรงนี้เรามองไม่เห็นแล้วก็มา 34,000นะครับเมื่อเดือน 265 ที่ผ่านมานะครับที่ตัวเลขเนี่ยเข้ามาประมาณนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่ มีความรักรถมากนะครับก็เลขไมล์เท่าไหร่ไม่สน เขาเข้าทุก 6 เดือนเลยนะครับดีด้วยผมก็ได้ชัดเจนให้ลูกค้าที่ผมขายต่อนะครับว่าคันนี้เราการันตีว่ามัน 100% สำหรับรถคันนี้นะครับโอเคผมสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าของผมนะครับเพราะว่ารถตรงนี้มันณปัจจุบันเราต้องเอาความจริงคุยกับลูกค้านะครับผมอ่ะตรงนี้มีตรงนี้ครบแล้ว Book Service คู่มือ ตรงนี้สำหรับคู่มือการใช้เครื่องเสียงระบบนำทางอะไรพวกนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมยัดไว้นี่นะเดี๋ยวขอเก็บก่อนเดี๋ยวมันยับขอเก็บให้เรียบร้อยนิดนึงใช้เวลานิดนึงนะ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับปี 2017 นะฮะแล้วก็นี่เลยพอสังเกตมาเห็นพอดีมีประกันชั้นหนึ่งนะครับมีประกันชั้นหนึ่งของโตเกียวมารีนนะครับก็หมดปีหน้า 66หมดวันที่ 3 มีนา 66 ปีหน้านะครับประกันชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะลูกค้าก็ต่อไว้ให้แล้วนะครับไม่ได้ขอยกเลิกคืนก็ใช้ต่อได้เลยไม่ได้ระบุผู้ขับขี่นะไม่ได้ระบุผู้ขับขี่นะครับก็ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดูให้พอดีรถเพิ่งซื้อมาเพิ่งปิดบัญชีไฟแนนซ์ของทางกรุงศรีอยุธยานะครับก็เป็นรถมือเดียวปี 2017 แท้นะครับปี 2017 แท้ก็มีให้ครบ นะครับ โอเค ภายในคันนี้ต้องบอกว่าไม่มีตำหนินะมาดูกันต่อดีกว่า พวกริ้วรอยตรงแผงประตูอะไรพวกนี้เบาะเนี่ยแทบจะแน่นเลยเบาะแน่นเลยนะครับเพราะว่าแฟนก็ตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็เพิ่งจะมีลูกขึ้นมานะครับก็ใส่คาร์ซีทข้างหลังแค่นั้นนะครับก็เลขไมล์เหมือนเดิม 36,083 กิโลเมตรนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอตัว Minor Change ที่เป็นพื้นหลัง Kevlar แล้วนะครับผมก็ตรงนี้เป็นUSB ใส่เพิ่มเติมนะครับไม่มีอะไร นะฮะพรมผ้ายางเลยพวกนี้สะอาดเลยนะผมบอกเลยว่าสะอาดมาก โอเคมาถึงด้านหลังก็ต่อก็คันนี้ได้ผ้ายางเข้ารูปด้วยนะอันนี้เป็นเหมือนผ้ายางเข้ารูปนะเป็นผ้ายางเข้ารูปนะครับก็บังอะไรตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เบาะแน่นอะไรแน่นนะครับก็ชิ้นส่วนอะไรต่างๆก็ไม่มีริ้วรอยนะถือว่าใช้ได้หัวหมอนเบาะอะไรพวกนี้สะอาดนะครับเป็นหนังรูเป็นหนังแท้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อไป ด้านท้ายก็ลูกค้าใส่ผ้าใบตรงนี้มาให้นะครับผมก็ไม่แกะออกนะเผื่อ ถ้าสมมติว่าใครไม่ใช้ก็ถอดออกไปแต่ถ้าใช้ผมว่ามีประโยชน์นะผมก็ชอบอยู่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดู body กัน นะครับนี่มีกล้องหลัง มีกล้องหลังให้นะครับมีกล้องหลังให้ เรียบร้อยโลโก้ต่างๆสวยเลย clean ดีเซลไมเว็บ เหมือนเดิมนะครับรถปิกอัพที่ฝาท้ายสภาพสมบูรณ์ใหม่ๆไม่เกิดการชนเนี่ยจะเปิดปิดและง่ายมาก นะครับ มาดูเหมือนเดิมนะครับ น็อตกระบะไม่ถอด นะครับน็อตกระบะไม่ถอด4ตัวไม่มีถอดนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คครบ นะครับไม่มีกระแทกนะคันนี้ไม่มีกระแทก เดิมนะครับเดิมนะฮะ ถือว่าสวยเลยกระบะนี่ไม่เคยขนของอยู่แล้วแหละนะครับใส่ก็ใส่ของลูกของอะไรไป นะครับก็มาดูริ้วรอยคันนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับมีตรงนี้นิดเดียวนะครับมีตรงนี้นิดเดียวนะครับเกิดจากการลอกสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับไม่น่าจะต้องซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าสู้กับรถ body สวยๆประมาณนี้เราโอเคอยู่แล้วนะครับคัสซีสวยเลยนะครับคัสซีสวยเลย นะครับก้มลงไปดูด้านล่างนิดนึงนะครับพี่อุ้ยจะเห็นเลยว่ายางอะไหล่สวยมากยังมีเส้นยางอะไหล่อยู่เลยแล้วก็มีอาร์มี roll bar ของ AC นะลูกค้าก็ใส่มานิดหน่อยนะครับก็รักรถอะเนาะก็หาสิ่งที่ดีที่สุดใส่ให้รถอะนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องไปหาใส่แล้วนะครับใส่มาให้แล้วนะครับผมคัสซีช่วงล่างอะไรพวกนี้ เหมือนใหม่เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นรถไปลองขับกันว่าคันนี้ขับดีมากนะครับผมการันตีคันนี้ขับเหมือนป้ายแดงเดี๋ยวถ่ายวนรอบคันให้ลูกค้าดูก่อนนะครับผมโอเค สวยมากเดี๋ยวปิดฝากระโปรงนะครับ รอบคันเนี่ยแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับรอบคันนี้แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงก็ถือว่าริ้วรอยน้อยมากถ้ายิ่งมาเป็นสีเทาดำเนี่ยมันเห็นได้ยากนะครับมีนิดเดียวรอยเดียวนิดๆหน่อยๆ นะครับนิดนิดเดียวเลยแทบจะไม่มีแล้วก็มีข้างหลังนิดเดียวนอกนั้นไม่มีแล้ว นะครับไม่มีแล้วแล้วก็ไม่เคยทำสีด้วยนะครับบอกเลยว่ารถปี 2017 ไม่เคยทำสีเลขไมล์ประมาณนี้หายากแน่นอนนะครับกับสภาพคันนี้เดี๋ยวเราโดดขึ้นรถไปขับเจ้า Mitsubishi Triton ตัวนี้กัน โอเคขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เราถ่ายกันตั้งแต่ 10 โมงเลยก็เอาแบบแดดจ้าๆเลยนะครับจะได้เห็นกันชัดตอนนี้อยู่ในเจ้าตัว Mitsubishi 2.4 GLS Plus Limited นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกับเจ้าตัว Pajero Sport ปี 2015-16 ขึ้นมาเลยนะครับเป็นเครื่องตัวใหม่ที่ไม่มีสายพาน timing นะครับแล้วก็อัตราเร่งดีแรงมาเยอะขับแล้วพูดถึงบอกว่าเจ้าตลาดก็อายนะผมบอกเลยแต่จริงๆผมว่าเจ้าตัวนี้เป็น Mitsubishi ก็เจ้าตลาดเหมือนกันนะสำหรับเป็นรถ Pick Up PPV SUV เนี่ยก็เขาเบียดเบียดอยู่ในคู่แข่ง 1-3 อยู่แล้วนะครับเพราะว่าออปชั่นดีเครื่องดีแล้วใช้แล้วไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ออกแบบมาล้ำสมัยกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มที่ออปชันก่อนนะครับก็จะมีกล้องมองหลังนะครับของแท้ติดรถโรงงานนะครับระบบแอร์ดิจิตอลนะครับแล้วก็ฟังก์ชันพวงมาลัยพร้อมระบบ cruise control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัติมีกล่องใส่แว่นให้เรียบร้อยนะครับมีกล่องใส่แว่นให้เรียบร้อยนะครับมีไฟ 3-4 step ให้เรียบร้อยนะครับถุงพลาสติกต่างๆกันแดดกันฝนอะไรอยู่ครบนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยต้องบอกว่าคันนี้ภายในเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะไม่มีริ้วรอยผมเชื่อว่าพี่เจ้าของรถคันนี้ รักรถมากผมได้คุยกับเขาเนี่ยเราสื่อกันรู้สึกว่าเขาเนี่ยรักรถมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวมีรูปให้ขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะตอนช่วงที่ผมไปรับรถคันนี้ที่โชว์รูมนะครับ โอเคเราไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ไปละ ช่วงล่างนี้ผมบอกเลยว่า เหมือนป้ายแดงเลยอ่ะเหมือนป้ายแดงจริงๆ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเหมือนป้ายแดงจริง คิดดูครับผมขับบนท้องถนนเนี่ยจะวิ่งเกือบร้อยไม่จับพวงมาลัยรถปิกอัพนะพี่ รถปิกอัพนะครับขับเกือบร้อยไม่จับพวงมาลัยยังนิ่งนะครับ ใครหาตัวนี้อยู่ผมคิดว่าไม่ควรพลาดและควรรีบเลยนะครับก็ หลายๆคลิปที่ได้เผยแพร่ออกไปก็ เกือบจะทุกคันแล้วนะน่าจะเหลือแค่คัน2คันนะครับที่ยังอยู่นอกนั้นขายหมดแล้วนะครับน่าจะเหลือแค่คันเดียวนะที่ยังไม่ได้ขาย นะครับที่เผยแพร่ออกไปก็ลูกค้าก็ติดตามทางเพจ Facebook ทาง YouTube มาก็ตรงปกหมดนะครับอยู่ทั้งต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลเดินทางมาก็แฮปปี้กันทุกคนนะครับอ่ะโอเคเรามาดูรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ โอเค อัตราเร่งดีมาก วันนี้รถไม่มีผมปล่อยพวงมาลัยนะ ตรงเลยตรงเลย นะครับอันนี้ให้ดูรถตรงนะแต่ผมขับไม่ตรงเลนเฉยๆนะ โอเคเบรกไม่สั่นไม่กระพือต้องบอกว่าผมการันตีเลยคันนี้ขับเหมือนป้ายแดงจริงๆนะครับใครชอบถูกใจเข้ามาชมรถตัวจริงผมคิดว่าไม่ผิดหวังผมการันตีให้เลยนะครับเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็ฝากกดติดตามเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมนิดนึงผมจะมีคลิป มาเพิ่มเติมเรื่อยๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเผื่อมีคันหน้าพลาดจากคันนี้ติดตามคันหน้าอะไรยังไงครับผมจะค้นหารถสวยๆมาให้ลูกค้านะครับผมเชื่อว่าในรถในประเทศไทยเนี่ยรถสวยๆมีนะครับขึ้นอยู่ว่ามันตกมาที่ใครนะครับแล้วใครเอามาเผยแพร่และขายให้ลูกค้าแบบตรงไปตรงมานะครับเรื่องนี้คือสิ่งสำคัญในการขายของมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่เราขายความจริงบอกความจริงลูกค้าเนี่ยผมว่านาทีนี้มันคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ